นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.กล่าวว่า ปัจจุบันภัยทุจริตทางการเงินมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและหลากหลายรูปแบบ เช่น เอส เอ็ม เอส หลอกลวง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แอปพลิเคชันให้สินเชื่อปลอม และแอปพลิเคชันดูดเงิน โดยภัยหลอกลวงเหล่านี้ส่งผลกระทบให้ประชาชนต้องสูญเสียทรัพย์สินหรือรายได้ที่เก็บออม รวมทั้งขาดความมั่นใจในการใช้บริการทางการเงินดิจิทัลของสถาบันการเงิน ซึ่งที่ผ่านมาได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกภาคการเงิน เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง บนหลักการป้องกันตรวจจับและตอบสนองรับมือ เพื่อลดช่องทางของมิจฉาชีพ และช่วยแก้ไขปัญหาให้ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อภัยการเงิน ธปท.เห็นว่ามาตรการชุดนี้จะช่วยให้ป้องกันความเสี่ยงและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทั้งนี้ชุดมาตรการด้านการป้องกันตรวจจับตอบสนองและรับมือ สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง มาตรการป้องกันเพื่อปิดช่องทางที่มิจฉาชีพจะเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น โดยสถาบันการเงินงดส่งลิงก์ทุกประเภทผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล และงดส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ ทั้งสแกนใบหน้าในกรณีลูกค้าขอเปิดบัญชีโดยผ่านทางแอปพลิเคชันของสถาบันการเงินแบบ non face to face หรือทำธุรกรรมผ่านโมบายแบงกิ้งในเงื่อนไขที่กำหนด เช่น โอนเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท หรือปรับเพิ่มวงเงินทำธุรกรรมต่อวันเป็น ห้าหมื่น บาทขึ้นไป สอง มาตรการตรวจจับและติดตามบัญชีหรือธุรกรรมต้องสงสัย เพื่อให้สถาบันการเงินช่วยจำกัดความเสียหายได้เร็วขึ้น และลดการใช้บัญชีม้า ธปท.จะกำหนดเงื่อนไขการตรวจจับและติดตามธุรกรรมเข้าข่ายผิดปกติ หรือกระทำความผิดเพื่อให้สถาบันการเงินรายงานไปสำนักงานปปง สาม มาตรการตอบสนองและรับมือเพื่อจัดการปัญหาให้ผู้เสียหายได้เร็วขึ้น ให้สถาบันการเงินทุกแห่งต้องมีช่องทางติดต่อฮอตไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแยกจากช่องทางให้บริการปกติ เพื่อให้ผู้ใช้บริการแจ้งเหตุได้โดยเร็ว รวมทั้งให้ดูแลรับผิดชอบผู้ใช้บริการ หากพบว่าความเสียหายเกิดจากข้อบกพร่องของสถาบันการเงิน